ครับเพื่อนครับพบกับ wangkham ครับเย็นนี้หลังจากกลับมานะครับ ก็มาแวะซื้อของที่โกบันเฮานะครับ มาลุ้นกันครับว่าผมซื้ออะไรมานะ วันนี้ซื้อของราคาเกือบหมื่นนะครับผมนี่ช่างใหญ่ของเรา นะครับ ช่างประจำหมู่บ้านของเราครับผม อันนี้ท่านจะมาติด ตั้งนะครับ อะไรให้กับบ้านเราหรือเปล่านะครับวันนี้
สั่งอันจ้างมาโดยเฉพาะบ่
มาเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะเลยครับผม
เอาเนื้ออะไรมาเนี่ย
เปิดออกมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังเปิดออกมาครับผม มันคืออะไรนะครับ
ดูทีวีจอใหญ่ครับ
ทีวีจอยักษ์หรือเปล่าครับผม <laughs> มันคือทีวีจอยักษ์หรือเปล่าครับ มาลุ้นกัน นะครับ เอ๊ะแต่ว่าในกล่องมันทำเป็นรูปแบบนี้ มันคืออะไรครับ รูปแบบนี้ครับผม ว้าว เป็นอะไรครับ สีดำๆครับเพื่อนๆ มันเป็นสีดำๆครับ โอ้มีถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งห่อออกมา ก็คล้ายๆทีวีเหมือนกันนะครับ มันก็คล้ายๆทีวีนะ ความกว้างประมาณเมตรยี่สิบ หรือเมตร
เออลูกของขึ้นใหญ่อยู่
หรือเมตรเดียว นะครับ อ๋ออันนี้ดึงออกมาครับดึงมาเอ๊ะหรือว่าจะเป็น หนังกลางแปลง มา เป็นขาออกมาแล้วครับผม
เขาจะขนของลง
เปิดคนทั้งแรก
แต่ว่าทำไมเนี่ยของน้ำมันหนาก็หนาแต่หนาอีหยัง
ไม่นะ
แล้วกระจก
บ่แม่นอันกล้องอัน หมูนี่ล่ะ
โอ้โห มาเลยครับ เหมือนจะเป็น โครงเหล็กนะครับ โครงเหล็ก นะครับ ตอนนี้ มันจะเป็นโครงเหล็ก เราจะทำให้เสร็จภายในสองทุ่มนะครับ เพราะว่าแขกกำลังจะมาถึงบ้านเราแล้ว <laughs> สำหรับช่างก็ไม่ใช่ครับ โอ้ เป็นน้าครับ เป็นน้านะครับ ญาติกันนี่แหละครับ ส่วนสองสาวนี่ก็พี่กับน้องนะครับ พี่ก็ดูเหมือนจะแก่กว่าน้องนะครับผม อืม
ไม่กับพี่ก็แก้กว่าน้องเหรอน้องสิมา
เบิ่งนะคือใหญ่
อ่ะ
แก้กว่าพี่จังไง
อ้าวผมก็พูดถูกไหมครับ ผมก็พูดถูกครับผม
น้องแก่กว่าพี่
เอ่อ
น้องแก้กว่าพี่
ในกล่องนี้ก็ยัง ฝากนะครับ ให้เราคิดตามอยู่นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ เห็นแต่สีดำๆนะครับผม อันนี้ เจ้าของช่อง คนอะไรนะ
นายบ้านทุ่ง
นายบ้านทุ่งนะครับ ทางเฟซเฟซนายบ้านทุ่งนะครับ ไปติดตามท่านได้นะครับ
เห็นลงที่นายบางที
เป็นกิจกรรมทำมาหากินกับปลา จับปลานะครับทำการเกษตร นายบ้านทุ่งบ้านอยู่ใกล้ทุ่งนา
ใช่ใช่
นะครับ โอ้โหน็อตใจเลย มีประแจหกเหลี่ยมเนาะ
มีครับมี
อืมเซตใครเซตมัน
อ๋อค่ะอันนั้นแต่เรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้จะ
ครับ
ได้สถานที่ ค่ะ
กับมากคือเขาแล้วแต่จ่ายเขามากอย่างนี้นะมันจ้างอะไรแล้วดอก
โอ้โหนะครับตอนนี้
เออก็เลยบอกยังบ่มีคนจับเป็นก็เลยบ่จับเอาเลย
นี้ เออเบื่อดอกไม้ดอกโก้
สุดยอดโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยนะครับ ช่วยนายพิกก่อนนะครับผม
ไม่ได้แม็กซี่นะไหม
เราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับตอนนี้
ไม่ได้ห่าง
บ่ซื้อมาจากสว่างได
ที่ช่างก๊อกน้ำ อู้ไอตีเด็กว่า
บอก
แต่กระดาษ
ก็เดี๋ยวมาตัดเนี่ย
ตัวนี้คือมีหูใส่
นี่
นะแต่ไม่ถูกเลย
เอาตรงหน้าให้ผม
โอ้พี่ดูภาพพี่
ครับผม
ตอนซื้อยังขาดได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับผม
มันที่พูดนะจ๊ะ
ทำจากข้างในออกมา
พี่ว่าแอนจะนอนนี่ไหมนอนนี่
อ้ออ้อ
ฮะ
เอาไปควงให้หน่อยดิ
ทวง
บนบ้าน
ไม่ใช่เศษนะครับ
ด้านสีส้มนะ
บอกไม่ใช่พวกแฉะนะครับ
เฮ้ยบอก
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
พกเรียมเขาเอาไปใส่มันนะวะ
บ่มีแล้วพิจารณาเหลี่ยม
นี่ครับขาแทงไม่
เออ
ได้บอกไป
นี่ยกของเขาผมนะเขาเขาเขาขายนั่นแหละนะ ตู้โชว์น่ะ ทีวีน่ะ นี่เลย
ติดบล็อกติดในกูเป็นยังไงเลยติ
โอ้พวกมันจะมันทิ้งหมดแล้วเหรอวะเอ๊ะจ้ะ
ไปเห็ดเสื้อ
ไปตีพวกแหละ
เสื้อเต้า
ซื้อใหม่อันเม็ดละบกจะบาทเออ
ซื้อมาให้กระตัดไปติดเกลือเอา
บล็อกอะไร จะบาทเธอซื้อมันอ่ะ
บอกเปล่านะบอกอยู่ร้านหน้าไร่ดิ
เออสาวห้าสิบบาทนี่แหละแล้วแต่ขนาด
อืม
อันนี้บอก
เว้ยหกเหลี่ยมมันเป็นหน่อยๆขาวๆแล้วขาวที่ห้อยตู้น่ะมันนะ ตู้ทีวีเขานะ
ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นก็รอต่อไปนะครับตอนนี้ครับเพื่อนๆ
เอ้า
คือโครงแล้ว อ่า
โอ้ครับ นั่นมีนะพี่
เอาละครับ ครับผม ครับ เออทองบุมีเนี่ยผม บุมีคือเดียว บอก โทรไปดีแต่มันรับอยู่บ่
ว่าไม่หน่อย เอาเนาะ
เอาของนอกเลย
อ๋อเข้าใจเลย
ของนอกเลยไป ข้างนอก
เพื่อนไปชายคา
หล่นนี่
อ่า
เนาะ
หล่นนี่
ว่าแล้วก็นอนไป
โอ้นัวมันมีขาว
นี่แหละก็จะซื้อ เขาอีเจ๊วัดสิมาจากสระบุรี
ออกจากเงินไปหา
มาเลย
มาอันฮอตอีกสองชั่วโมงสอง
ที่ห่อเลย
สองทุ่มห้านาทีบ่ฮอ
มาแล้วเลย
มา
เคยนะ
เออ
อืม
นี่มันไม่มาห้อง
เป็นยังไงน้อง
ตัวอีกนอนยาวมีบ่ตัวอะไรบ่
ติดต่อ
ตัดไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองโทรเบิ่งในในเฟซให้ของความ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทร เดี๋ยวบริลองโทรถามเบิ่งเขาโอเล่ในว่าถามในไหนเด้อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรให้
อ่าสีมันบ่ได้ได้ซื้อสีมาให้มาได้สีขาว
อันไหน
นี่เด้ประมาณนี้ ซื้อสีมาแล้วเป็นเดือนสองเดือนแล้วไปใช้ มันบ่พอนี่ มันมันพอที่จะตัวนี้แหละไม่ใช่ เอาไปเอาสีมาผสมทาง
โอ้ยสิยาหมู
นี่
ครับหมูข้าว มึงมากับกันข้าวนะ
สมศักดิ์ สมศักดิ์โนสาวา
หายบ่
ก็ดังข้างหลังเลย
คนหายบ่
อาจารย์เพิ่น
โจมาพี่แล้ว
เมามาบ่ไปรับเมียเมียเฮ็ดงานอยู่ก่อนในเมือง
โอ้
โจมาดังแต่กูเลยที่พี่ข้างหลังเลยวะ
ผู้บ่สนเป็นผู้
เป็นครูย้ายมาอยู่บ้านหนองไผ่
โอ้
บ่
ฝ่ายปกครอง
เป็นซ้อมฟุตบอลว่าจะต่อยบ่ เป็นนี่นี่บ่
มันเพิ่งสิย้ายมาอยู่หนองไผ่ได้บ่กี่เดือน
อ๋อ
ตอนแรกเพิ่นอยู่กุสุมา
อืม ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเพื่อนๆ ตามมาก่อนเลย นั่นนะ สั่งกระเบื้องบ่
ไม่ต้องดูหรอกลูกพอแค่นั้นแหละลูกไม่ต้องดูหรอก
เนาะ เพื่อนกระเบื้องบ่จำกันบ่ เนาะ แต่ว่ามันหลุดหลุดลงจากนี้ไป
ถามเพียงไปนอนไหมนี่นะ
มันมันใส่หนักมันสินะ
บ่
มันสิเปียกใส่กระจกเข้าไป
อืมก็บ่แต่ก็เลื่อนเอาเนาะ งั้นโดนบังคับโดยผู้แล้วนี่เดี๋ยวตอนนี้เนาะ อ่ะโอเค จบขึ้นเลยเหรอ
แน่นของใครแน่นเลยค่ะแน่น
เอออย่างนี้ เอาเราไปเลย โทษโทษก่อนก็ได้เดี๋ยวคุยกัน ดีเนาะ อันนี้คือครับผมมันต้องมีค่านี่
อืม อืม มือยึดกระจกมา ขึ้นนะ
เพื่ออะไรมันบอกเอาไปแล้วต้อง มันจะติ่นเนี่ยมันจะตกที
ได้
ใกล้แล้วครับเพื่อนใกล้แล้วครับ ใส่กระจกครับผมต่อไปใส่กระจก
ทำไมมันเย็นอย่างวะจับจับนี่นี่นี่
อะไร ก็เสีย
นาวเหรอลูก ยิงแรง
พอดีเลย
มันเรื่องของแก้
ถึงเวลาแกะการ์ดว่าจะได้ลุ้นการ์ดทองหรือเปล่า
เอา ใส่เลย
เออเออใส่นี่
โอ้ยพอเลยพอเลย
มันมันหยาบหยาบ
เอาแอมไป
ลูกมือลูกอย่างแห้ง
ไม่รู้
เอา
มีน็อตแต่ว่า
แอม
ช่วงมีของใส่
นึกว่ามันต้องมี
ไอ้กระดานเนี่ยค่ะ
อะไรอยู่บ้าง
น็อตมันต่างหลาย หรือหรือว่าเขาเอาน็อตมาให้แต่ตัวขี่
ถามแม่ทำไมกระดานเนี่ย
เล่นได้อะ
ฮะ ความทางค่ะ
งานได้
อันนี้มันอยู่ในในอยู่แล้ว
เอ็มเล่นบอลมา
อะไรนะมัน
ลองมาดูแล้ว
ฮะ ดีดู พอเราหายไป
เออ เราเลย
เราก็ไปเปิด เร็ว ฮะ ด้วย
มันใช่ไหม
น็อตน็อตเหลือเป็นเป็นคือครับ
น็อตเก้าอี้ดิ
เฮ้ย
โอ้ มันทำอีก
เฮ้ยแต่ว่าอะไร
ทำไมมันไม่ได้ใส่
นี่นี่ฉีกแล้วกรุณากินด้วยนะจ๊ะ มาเราลุ้นเลย
มันต้องมีตัวลูกยาง
โอ้ยไม่เป็นใจเลย
เนาะ
ใจ
มาแล้วนะ
ไอ้ได้เคียวจูโร่อีกแล้วอ่ะ
ของดีเปล่าวะ
เคียวจูโร่สองแล้วอ่ะ
นี่ โอ้
ว่าแอม
ลูกยาง
เออลูกยางมันเสียบลง
พึกถ้าแอมแกะได้ให้แอมไหม
เราปาดลูกยางก็
เออมันต้องมันต้องบ่บ่
ให้แอม
ไม่อันนี้มัน
ตึงบ่ต่ำ
ยาพิษ
พึกอันที่ไม่อันที่เกลือเนี่ยให้แอ
คิดมาได้หน่อยก็ได้
เปิดประตู
ม
อืมคิดให้คิด
ไว้นะ
ไม่ไม่
ตรงนี้
ฮะ
ใครเปิดประตูไว้
ให้
เดี๋ยว
อันนี้เอ้ยรู้สึก
แอม
เคียวจูโร่ตัวสามอันนี้ตัวสามอันนี้ใครวะเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรวะ
ใครอะ
ไม่รู้เอาไปก่อน
เจ๊หน้ามุน เซนิสึร่างกระเทยเหรอ
อืมตรงนี้
นี่ตัวนี้
ไอ
น่าจะ
แล้วได้ตัวเดียวกันกับเอง
อะไรพ่อเซนิสึ
ติดลงเยอะจะลงที่จะลงที่
ไอ้แล้วตัวนี้สามตัวแล้วนะ
สองเนี่ย
ติดยางครับ
สาม
ทำที่ข้าวดีกว่า
แต่มันอยู่ที่เดียวกัน
ไป
เอามา
อีกคนว้าสี่กิโลโอ้ยเคียวจูโร่ตัวนี้มาสามแล้ว
ใส่เลย
มาอิโนสุเกะสอง
เป็นยาตาเลย
ไม่หมด
แกหลายแท้
แกะลุ้นการ์ดเฉย
ขนมนั้นแล้วเก็บแล้วทำไม่กินอะไร
เฮ้ยทำไมมันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอเค
ไอ้พึ่งเรามีอะไรก็บอกไอ้พึ่งเลยเจอแก
สรุปได้ตัวดีอันดับที่แปดมาแค่ตัวเดียว
โอ้ทำอะไรกันใครมาเนี่ยจอมาแล้วพูด
นั่งเลย ไม่จม
อ๋อ
แอมดูนี่จอม
โอ้ รถคือไรด่ากันแบบรถ นึกว่ารถเขาแก่น่ะบ้านก็พญา
เห็น
ครบแล้วครบแล้ว
นี่
ไม่ใช่บอกว่าเหตุจับ
แอมสวัสดีค่ะจะจองก่อน
ที่มันลองมือตัวบกมันบอกเขา
ที่ทางมันยากกับ หวานไม่ได้อร่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มควันหน่อย
ยายโทรหาเขาบ่รับได้ว่าไอ้
เอาไว้ไปไหน
บ่ต้องหนึ่งเข่าเด้อยายหนึ่งเข่า
ไอแอมมาช่วยเราทุบอุ่นหน่อย
พัด
ลุง ว่าต้องสะอาดไม่ได้ไม่ได้
ไอ้หมูข้าว ไหนไอ้
เออบ้าน
ทางจานสาย
เอาเท้าไปด้วย เล่นบอลไหน
ไทยสระบุรีสีมา
อันนี้บอก
มาช่วยกันแกะก่อน
วัด
ก่อน
เรียบร้อยครับสำหรับโต๊ะกับข้าวนะครับ
คนอยู่หน่อยเจอ